สวัสดีค่ะ เราจะมาออกแบบรายงานนะคะ ยอดขายของกลุ่มลูกค้า เปรียบเทียบกันในแต่ละเดือนนะคะ ก็คือ Layout ที่ 2 ค่ะ ไปที่ Business Intelligence นะคะ ไปที่ระบบขายค่ะ ดับเบิลคลิกที่วิเคราะห์การขายค่ะ มาที่ตั้งแต่วันที่นะคะ เป็นวันที่ 0101/2552 นะคะ ถึงวันที่ 31 เดือน 12 2552 ค่ะ คลิกโอเคนะคะ โปรแกรมกำลังดึงข้อมูลนะคะ จะได้ข้อมูลแบบนี้นะคะ จะมีคอลัมน์ที่เราไม่ใช้ค่ะ เราจะเอาออกนะคะ ก็คือ วันที่นะคะ ชื่อย่อสินค้าค่ะ มูลค่าหลังหักส่วนลดนะคะ เสร็จแล้วไปที่ Field Customization นะคะ มาที่ Add to นะคะ เปลี่ยนเป็น Column Area นะคะ แล้วก็เลือก เดือน ตัวเลข วันที่เอกสารนะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะไปเลือกกลุ่มลูกค้านะคะ ไปที่ Field Customization ค่ะ มาที่ Add to นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น Row Area นะคะ แล้วก็เลือกชื่อกลุ่มลูกค้านะคะ ดับเบิลคลิกที่ชื่อกลุ่มลูกค้านะคะ ชื่อกลุ่มลูกค้าก็จะมาที่นี่แล้วนะคะ เอาชื่อสินค้าออกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ ลากไปปล่อยข้างบนค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่เมนู Main Menu นะคะ ไปที่ Grid ค่ะ แล้วก็ Export Document นะคะ เลือก Excel Document ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น 03 นะคะ เสร็จแล้วก็กด Save ค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ กด Yes เพื่อเข้าไปดูนะคะ เข้ามาแล้วก็คือจะเป็น Excel ที่เรา Export ข้อมูลออกมาค่ะ เมื่อเราดูเสร็จแล้วเราก็กดปิดนะคะ เมื่อเราไม่ทำงานต่อแล้วเรากด Cancel ค่ะ เสร็จเรียบร้อย